ประวัติศาสตร์ความแรงตอนนี้พาคุณย้อนกลับไปในยุค เก้าสิบ ยุครุ่งเรืองของอุตสาหกรรมยานยนต์ญี่ปุ่น และณจุดสูงสุดมันมีรถสปอร์ตอยู่หนึ่งคัน ที่กล้าพอจะออกไปสู้กับโลกกว้าง เจตนารมณ์ของมันถูกส่งต่อมาถึงปัจจุบัน และการแข่งขันคือสิ่งที่หลอมรวมมันขึ้นมา Honda NSX ย้อนกลับไปในช่วงยุค แปดสิบ ยุคที่เศรษฐกิจญี่ปุ่นเติบโตอย่างบ้าคลั่ง เมื่อคนมันรวยจึงมีการจับจ่ายใช้สอยสินค้าจากต่างประเทศ รถยนต์เป็นอีกหนึ่งสินค้าที่มีการนำเข้ามาขายไม่ว่าจะเป็น Ferrari สามสองแปด Porsche เก้าห้าเก้า และ Lamborghini Countach ทางผู้ผลิตภายในประเทศเองก็ต้องเริ่มขยับปรับตัว เริ่มมีแนวคิดอยากจะทำรถสปอร์ตสมรรถนะสูง นิสสันมีแนวคิดจะสร้างรถสปอร์ตเครื่องวางกลางใช้ชื่อว่า Mid โฟร์ ทู มิตซูบิชิมากับแนวคิดรถสปอร์ตเครื่องวางกลางเหมือนกันคือ เอช เอส อาร์ Concept หรือแม้แต่ Isuzu ก็มี สี่พันสองร้อย อาร์ ส่วน Honda เริ่มโปรเจกต์ เอช พี เอ็กซ์ มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ โดยเป็นความร่วมมือกับสำนักออกแบบระดับแนวหน้าจากอิตาลีคือ Pininfarina เอช พี เอ็กซ์ หรือ Honda Pininfarina Experimental ได้รับแนวคิดมาจากเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก โดยรูปทรงเน้นที่กว้างและเตี้ยเป็นพิเศษ การเข้าออกรถจะใช้การเปิดหลังคาออก ส่วนเครื่องยนต์หยิบยืมมาจากเครื่องรถแข่ง Formula ทู ของ Honda แนวคิดของ เอช พี เอ็กซ์ ถูกเอาไปพัฒนาต่อโดยทีมงานของ Honda เพื่อที่จะทำให้ตัวรถมีน้ำหนักเบา ทีมงานจึงตั้งใจว่าจะสร้างรถขึ้นมาจากอลูมิเนียมทั้งคัน ปัญหาคืออลูมิเนียมมันเหนียวไม่เท่ากับเหล็กครับ ถ้าประกอบไม่ดีอาจเกิดความเสียหายเมื่อนำไปใช้งาน ทาง Honda เลยต้องพัฒนาเครื่องเชื่อมอลูมิเนียมขึ้นมาสำหรับงานนี้โดยเฉพาะครับ ช่วงล่างเป็นแบบปีกนกคู่ทั้งหน้าและหลัง วัสดุอลูมิเนียม และเบรก เอ บี เอส อิสระสี่ล้อ ล้อเองก็ยังใช้อลูมิเนียมครับ โดยด้านหน้าใช้ขนาด สิบห้า นิ้ว ส่วนด้านหลังที่ สิบหก นิ้ว ยางของ nsx ได้รับการพัฒนาร่วมกับบริษัทโยโกฮาม่า ว่ากันว่าเขาต้องทดลองกันจนถึง หกพัน เส้นเลยครับ กว่าจะได้ยางที่เหมาะสมกับ nsx ที่สุด ที่น่าสนใจคือระบบ Traction Control ของ nsx จะคำนวณจากขนาดล้อโรงงาน ทำให้เมื่อเปลี่ยนล้อที่ใหญ่ขึ้น อี ซี ยู จะตัดกำลังทันที ทำให้เร่งไม่ออกครับ ถ้าอยากเปลี่ยนล้อก็ต้องไปแก้กล่องกัน ด้านเครื่องยนต์เป็น ซี สามสิบ เอ เครื่อง วี หก ขนาด สาม ลิตร สามสิบสอง วาล์ว แน่นอนว่าต้องมี วี เทค กำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า และแรงบิดที่ สองร้อย แปดสิบสี่ นิวตันเมตร พอรวมกับตัวถังอลูมิเนียม ตัวรถจะมีน้ำหนักแค่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัมเท่านั้นครับ พวกเขาได้เชิญไอตันเซนนามาทดสอบรถ และเขาเองก็ให้ความเห็นว่า ผมก็คงให้คำแนะนำด้านการผลิตไม่ได้ แต่ขับแล้วรู้สึกว่ามันเปราะ ทาง Honda จึงต้องกลับมาแก้งานกันใหม่ และแล้วในที่สุดก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ในญี่ปุ่นใช้ชื่อว่า Honda nsx แต่ที่ออกไปทำตลาดในระดับสากลจะขายผ่าน Acura เอ็น เอส มีความหมายว่า New Sport Car ส่วน X Honda นิยามความหมายถึงตัวแปรที่เรายังไม่รู้ค่า คุณต้องไปหากันเอง นั่นแน่ โดยคนที่จะแก้โจทย์สมการนี้ได้จะต้องกำตังไปที่โชว์รูม Honda ราวๆ แปด ล้านเยน แปลงเป็นเงินไทยในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกัน แต่ที่สาทร Honda Car นำมาจัดจำหน่ายเขาขายกันที่ สี่ ล้านกลางๆครับ nsx เป็นรถที่ออกมาเพื่อเป็นเหมือนเรือธงประจำค่าย และด้วยเหตุที่เขามีเป้าหมายจะเป็น World Class Sport Car นั่นทำให้ต้องวางตัวเป็นกลาง คือถึงจะเป็นรถสปอร์ต ก็ยังต้องเก็บความสะดวกสบายไว้บ้าง เพื่อจะได้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้กว้างขึ้น ผลเสียของมันคือ มันไม่โดนใจขาแรง ในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง Honda จึงได้สร้างร่างสุดยอดของ nsx ขึ้นมา มันคือ nsx-r นี่แหละครับ คือบรรพบุรุษของ Type R ทั้งปวง มันถูกถอดสิ่งของที่ไม่จำเป็นต่อความเร็วออกไป แต่ที่ใส่เข้ามาคือเบาะ bucket seat ของเรคาโร ระบบ Traction Control ถูกตัดออกไป และช่วงล่างมีการเปลี่ยนสปริงให้แข็งแรงขึ้น เฟืองท้ายถูกเปลี่ยนอัตราทดจาก สี่จุดศูนย์หกสอง เป็น สี่จุดสองสามห้า ล้อเอ็นไก่สีขาว ตัวรถเองก็เป็นสีขาว เอ็น เอช ศูนย์ Champion White ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม มีการเพิ่ม เอส อาร์ เอส Airbag มาให้ ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เปลี่ยนมาใช้ล้อขนาด สิบหก นิ้ว และ สิบเจ็ด นิ้ว จุดสังเกตคือเป็นแบบ เจ็ด ก้านครับ และในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ได้มีการทำรุ่นเปิดกระบาลออกมาขายในอเมริกา ใช้ชื่อว่า nsxt หรือ nsx Targa จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด คือเป็นการเปลี่ยนมาใช้เครื่อง ซี สามสิบสอง บี ที่ขยับขยายมาใช้เป็นเครื่อง สามจุดสอง ลิตร กำลังสูงสุด สองร้อยเก้าสิบแปด แรงม้า แรงบิดที่ สามร้อยสี่ นิวตันเมตร สาเหตุหนึ่งที่เปลี่ยนมาใช้เครื่องใหญ่ขึ้น นอกจากจะได้เรี่ยวแรง แต่ก็ทำให้ผ่านกฎหมายควบคุมมลภาวะได้ง่ายขึ้นด้วย อีกตัวที่ออกมาในปีนี้คือ Type S ซึ่งจะได้เข้าคอร์สลดน้ำหนักคล้ายกับ Type R แต่ได้ของแต่งต่างกัน ในญี่ปุ่นมี Type S Zero เป็นรุ่นที่ออกมาสำหรับเป็นรถแทร็กโดยเฉพาะเลยครับ ก้าวเข้าสู่ปี สองพันหนึ่ง nsx ได้รับการปรับปรุงหน้าตา จุดที่ชัดเจนที่สุดเปลี่ยนมาใช้ไฟหน้าแบบ Fixed Type และส่วนอื่นๆ รอบๆตัว รุ่นนี้เปลี่ยนมาใช้ล้อ สิบเจ็ด นิ้วทั้งหน้าและหลัง แต่หน้ากว้างไม่เท่ากันครับ ส่วน nsx-r กลับมาอีกครั้งในปี สองพันสอง รอบนี้ Honda จัดหนักจัดเต็ม ทำการลดน้ำหนักอย่างจริงจัง รวมแล้วอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัมเท่านั้น รุ่นนี้มีอยู่แค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ คัน รุ่นที่นับว่าเป็นเหมือนร่างสุดยอดของ nsx คือ nsx-r จี ที รุ่นนี้ทำไว้ให้ผ่านกติกา Super จี ที ทำให้มันมีอยู่แค่ ห้า คันเท่านั้นครับ ในสนามแข่งมันคว้าชัยชนะในรุ่น จี ที ทู มาได้ จากการแข่ง twenty-four Hours of Le Mans ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า โดยคนที่ขับคันนี้คือ เคอิชิ ซึชิยะ อากิระ ไอดะ และคุนิมิสึ ทากาฮาชิ ในการแข่ง เจ ที ที ซี ปี สองพัน รถของมุเกน รวมด้วยโดม คว้าชัยชนะมาได้ในรุ่น จี ที ห้าร้อย ทั้งฝั่งนักขับและผู้ผลิต และในปี สองพันสอง ได้ชัยชนะจากทางฝั่งผู้ผลิตอีกครั้ง nsx รุ่นแรกทำตลาดตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ และหยุดจัดจำหน่ายไปในปี สองพันเจ็ด ครับ ในปีนี้มีข่าวแว่วๆจาก Honda อเมริกาว่า nsx รุ่นต่อไปจะมากับเครื่องยนต์ วี สิบ และมีการเปิดตัว Acura เอ เอส ซี ซี ในปีเดียวกัน แต่แล้วโครงการนี้ก็ถูกพับเก็บไป เนื่องโดยปัญหาทางเศรษฐกิจ ความเคลื่อนไหวของ nsx Gen ที่สอง กลับมาอีกครั้งในปี สองพันสิบสอง โดยมีการเปิดตัวรถต้นแบบในช่วงต้นปีครับ และแล้วในปี สองพันสิบห้า nsx รุ่นที่สอง ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการ และเริ่มออกจากสายการผลิตในปี สองพันสิบหก รอบนี้มันมากับเครื่องยนต์ เจ เอ็น ซี วี หก ขนาด สามจุดห้า ลิตร ทวินเทอร์โบ แถมยังมีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาเสริมแรง รวมแล้วทำให้มันมีกำลังสูงถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้า ส่วนเกียร์เป็น Dual Clutch เก้า สปีดครับ เดือนสิงหาคม ปี สองพันสิบเก้า nsx ได้รับการปรับปรุงช่วงล่างทำให้ตอบสนองได้ดีขึ้น รวมถึงระบบ Sport Hybrid เอส เอช All Wheel Drive ก็ถูกปรับปรุงด้วยครับ ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด Honda ก็ประกาศจะออก Type S สำหรับปี สองพันสิบสอง โดยจัดจำกัดไว้ที่ สามร้อยห้าสิบ คัน ในรอบนี้กำลังของมันจะมากถึง หกร้อย แรงม้า โดยไปหยิบยืมเทอร์โบมาจากตัวแข่ง จี ที สาม สำหรับผลงานในสนามของ nsx ถูกใช้ในการแข่ง Super จี ที นับตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ซึ่งจริงๆแล้วจะบอกว่าเป็น nsx เลยก็คงไม่ได้ครับ มีแค่บางส่วนเท่านั้นที่เหมือนรุ่นที่ทำขาย รุ่นที่ใกล้เคียงมากกว่าจึงเป็นตัวแข่ง จี ที สาม เป็นอีกตัวแข่งที่สร้างชื่อให้ Honda ยุคปัจจุบันในระดับสากล สำหรับ nsx เป็นรถอีกรุ่นที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นตำนานจากญี่ปุ่น มันเป็นเหมือนบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่วิ่งได้ เป็นการแสดงถึงศักยภาพของบริษัทรถญี่ปุ่นว่าสามารถผลิตรถสปอร์ตสมรรถนะสูงออกมาเทียบชั้นกับรถสปอร์ตในระดับโลกได้